สวัสดีนะครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาแก้ไขปัญหา ดูดน้ำไม่ขึ้นครับทำยังไงก็ดูดไม่ขึ้นนะครับ ทำยังไงก็ดูดไม่ขึ้น ปัญหาการดูดน้ำไม่ขึ้นนี่ มันอยู่ที่ไอตัวนี้ครับ ที่ท่อดูดนี่นะครับ ที่ท่อดูดนี้นะครับ ถ้ามันรั่วหรือว่ามีลม ออกเนี่ยดูดน้ำก็จะขึ้นยากครับ ขึ้นลำบากครับ เปรียบเหมือนเวลาเราดูดน้ำกินนะครับ ท่อ หลอดที่มันแตกๆนะครับ เราจะดูดไม่ค่อยขึ้นเห็นไหมครับ บางทีก็ไม่ขึ้นเลยนะครับ เนี่ยครับ ผมมีวิธีแก้นะครับ ก็ นี่ครับ ไอตัวนี้นะครับ เป็น สีเหลืองๆนี่เป็นดินน้ำมันนะครับ นี่ ดินน้ำมัน วิธีแก้ก็ไม่ยากครับ เอาดินน้ำมันมาปุตรงนี้ครับ ก็รัดด้วย เข็มขัดรัดสายยางเนี่ยครับ ซื้อมาใหม่ครับ ไอซื้อมาใหม่แบบนี้ เพราะว่าไอ้ที่แถมมากับชุดมันเนี่ย มันจะไม่ค่อยแน่นนะครับ ซื้อแบบแบบรัดแบบไขควงหมุนเอาเนี่ยแน่นมาก รัดให้แน่นแล้วครับ แล้วก็แปะด้วย เอ่อ แปะด้วยดินน้ำมันนะครับ ไม่ให้ลมออกลมรั่ว แล้วก็ ไอตัวเกลียวตรงนี้นะครับ นี่ เราก็ใช้เทปพันเกลียวนะครับ พันก่อน พันก่อนแล้วก็หมุนเข้าไปเสร็จปุ๊บ แล้วก็ เอาท่อดูดน้ำดูดนี่สวมเข้าไป แล้วก็รัดด้วยเข็มขัดรัด แล้วก็ แปะ แปะด้วยดินน้ำมันอีกทีหนึ่งครับ แปะให้แน่นเลยนะครับ แน่นๆเลย ทีนี้จะดูดแรง ขึ้น ดีมากครับ เดี๋ยวจะทดสอบให้ดูนะครับ
โอ้ยฟังอะไรเป็นตาอยากหัวเนาะ
ว้าว
นะครับแป๊บเดียวมาเลยครับผม เห็นไหมครับ แป๊บเดียวจะมาเลย มาแล้ว มาแล้วครับ นี่ผมเดินเครื่องเบาไว้นะครับ กำลังมาครับมาแล้วครับ มาแล้วครับผม เต็มแล้วก็แรงนะครับ นี่เดินเครื่องเบานะครับ เดินเครื่องเบา แรงมาก นะครับ ปิดปิดรูแน่นเรา ลมไม่นี่มันก็แรงครับน้ำ แรงมากครับเนี่ย นี่เดินเครื่องเบานะครับ เดินเครื่องเบาอย่างแรงเลย นี่เดินเครื่องเบานะครับเนี่ย ล้างคอกหมูครับ เดินเครื่องเบา เดินเครื่องเบาอย่างแรงครับ ล้างคอกหมู ช่วงนี้มีน้ำครับเลยได้ล้างนะครับก็เลย เอ่อ เอาเครื่องสูบน้ำมาสูบ ล้างคอกครับ เนี่ยครับแรงมากครับ เดินเครื่องเบาครับ นี่ เครื่องเบาก็ยังไหลอยู่นะครับ เอ่อท่อออกนี่เป็นท่อ ท่อออกนี่เป็นท่อหนึ่งนิ้วนะครับหนึ่งนิ้ว เพราะว่าผมเอาไว้ล้างหมูนะครับเอาใหญ่ไปมันก็ ใหญ่ไปมันก็ไอ้นี่ครับ เป็นท่อหนึ่งนิ้วครับแล้วก็ ท่อดูดนี่เป็นท่อสามนิ้วครับ ท่อสามนิ้ว ครับ <coughs> ท่อสามนิ้ว ประมาณนี้ครับนี่ครับนะ นี่ท่อสามนิ้วออก ออกสามนิ้วลดเป็นหนึ่งนิ้วครับนี่ครับ ออกสามนิ้วเป็นสองนิ้วแล้วก็ลดเหลือหนึ่งนิ้วนะครับ ก็ลองไปทำดูครับ ก็เหมือนเรา เหมือนเราดูดน้ำนะครับ ดูดน้ำหลอดที่แตกนะครับ น้ำก็จะไม่ออกแล้วก็จะไม่แรงแล้วก็ เหมือนเราจะเสีย แรงดูดเยอะนะครับ นี่ก็ ช่วยให้เราประหยัดน้ำมันนะครับ นะ ลองดูครับขอบคุณมากครับผม